ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่า ทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัวเอง จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการ ก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆ บอกว่าล้าสมัยจริง อาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่า ผลิตให้พอเพียงได้ ขอต้อนรับคณะธรรมานิเทศ ติดตามโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ด้วยความยินดียิ่ง ท่านพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ประธานกรรมการ นายตรีเพชรหารชัย ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม กรรมการ นายประหยัดกองแก้ว ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม กรรมการ นายสมเกียรตินามเสนา ข้าราชการผู้ทรงคุณค่าของสังคม กรรมการ นายอุดมโพชัย ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม กรรมการ ดร.สมควรโมทจิต ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม กรรมการ และนายประมวลบุญชิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง กรรมการและเลขานุการ โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 208 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางขวัญตาไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายปรเมศบุปผาวัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยโรงเรียนได้มีการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ดังนี้ โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เด่น เป็นสง่า มองเห็นได้ชัดเจน ผู้บริหารครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน เป็นพุทธศาสนิกชน หมู่บ้านรักษาศีลห้า โรงเรียนมีการบริหารจัดการร่วมกับภาคีเครือข่าย ในรูปแบบบวร วงเล็บรอ บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานราชการต่างๆที่เข้มแข็ง ร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา บุญประเพณีต่างๆเป็นเนืองนิด โรงเรียนและชุมชน เป็นต้นแบบในการร่วมกันใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตามโครงการ นุ่งผ้าไทยนั่งสาดใส่บาตรริมมูล ในทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือน ที่วัดส้มป่อยใหญ่ ต่อเนื่องเข้าปีที่ 4 และวันศุกร์ที่ 4 ของเดือน ที่วัดส้มป่อยน้อยและวัดโนนศิลป์และได้ขยายผลสู่โรงเรียนและหมู่บ้านครบทุกหมู่บ้าน ในตำบลส้มป่อย ดังนี้ สัปดาห์ที่ 1 ที่วัดบ้านโก สัปดาห์ที่ 3 ที่วัดบ้านบึงหมอก และวัดท่าสว่างอารมณ์ โรงเรียนและชุมชนมีวิถีแบบประชาธิปไตย คารวะธรรม ยิ้มง่าย ไหว้สวย ทักทายเมื่อเจอกัน สามัคคีธรรม ร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติกิจกรรม และบุญประเพณีต่างๆของชุมชนด้วยความเข้มแข็ง โดยใช้ปัญญาธรรมนำสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ เพื่อปลูกฝัง สร้างความตระหนัก สร้างวินัย ให้นักเรียน ครู และบุคลากร ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยการปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้าให้เป็นวิถี และในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมความดีสากล กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมบวชบรรพชาภาคฤดูร้อน กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ทุกสัปดาห์ กิจกรรมจิตอาสา โดยนักเรียนชมรม To be Number One ไปช่วยเสิร์ฟน้ำ ล้างจาน ทำความสะอาด และช่วยกิจกรรมของชุมชนตามวาระและโอกาส และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็จะแบ่งสายกันไปทำบุญที่วัดในเขตบริการของโรงเรียน เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวและเกี่ยวข้าวในพื้นที่นาสวนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ รวมถึงการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในสัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่ 4 ของเดือน และกิจกรรมร่วมกับชุมชนในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันแม่แห่งชาติ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง เป็นเนืองนิด จนเป็นวิถีธรรม นำการดำเนินชีวิต นักเรียนของเราสามารถเป็นมัคทายกน้อย โดยเป็นผู้นำกล่าวคำบูชาดอกไม้ บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม ในพิธีทางศาสนา และกิจกรรมการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งร่วมกับชุมชน และกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ โรงเรียนและชุมชนของเรามีการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครอบครัวบุคคลตัวอย่างของชุมชนดังนี้ ท่านพระครูสุเมธศิลคุณ รองเจ้าคณะอำเภอราศีสไลย เจ้าอาวาสวัดส้มป่อยใหญ่ ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบด้านศาสนา สาขานักพัฒนาดีเด่น ประจำปี 2566 รางวัลแม่ดีเด่น โดยชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส.สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข หมู่บ้านปลอดอบายมุข งานบุญปลอดเหล้า และในชุมชนของเรายังเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข โดยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดศรีสะเกษและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเขตตรวจราชการ กรมการปกครอง ในโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุข โรงเรียนและชุมชนร่วมกันสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยนำครูภูมิปัญญาท้องถิ่น และเครือข่ายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมาอบรมให้ความรู้กับนักเรียนคณะครู ในการอบรมการทำสบู่จากข้าวเหนียวดำลืมผัว ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตร จากศูนย์การเรียนรู้คุณทรงศักดิ์โคสา เกษตรกรดีเด่นในชุมชน สวนโชคดี และการทำกระเป๋าและตะกร้าจากซองกาแฟ โดยชุมชนคนสามวัย การปลูกฝังและฝึกมคทายกน้อย เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มีการรวมกลุ่มสร้างอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อส่งเสริมการสร้างรายได้ สร้างความปรองดอง สมานฉันท์ โรงเรียนและชุมชนของเรา มีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ รั้วดมได้ รั้วพูดได้ มีรั้วที่มั่นคงแข็งแรง สวยงาม ที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ แบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง จากโครงการค่ายราชภัฏอีสาน อาสาพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 21 ร่วมสร้างแหล่งเรียนรู้ต่างๆภายในโรงเรียน ปรับปรุงพัฒนาบริบท และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนของเรา น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สะอาด และมีความปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนและชุมชนร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนรู้อย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม มีป้าย บอร์ด แผนการสอน บันทึกการสอน มีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมการออม ให้นักเรียนและคณะครูอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา มียอดเงินออมรวมทั้งสิ้น 803,665 บาท จากการดำเนินงานโครงการโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเพชรยั่งยืน โครงการครอบครัวหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ปีพุทธศักราช 2566 โดยมูลนิธิสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 6 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและการคุ้มครองแรงงาน ในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม ได้รับรางวัลเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน เป็นฐานในการพัฒนา โรงเรียนเป็นต้นแบบโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ระดับอำเภอราศีสไลย และระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส.สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมีค่าเฉลี่ยโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึง 2566 โรงเรียนมีค่าเฉลี่ย NTRT ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์งานใบตอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนมีผลงานการแข่งขันทักษะวิชาการ อยู่ในลำดับที่ 9 จาก 180 โรงเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 เมื่อวันที่ 11-15 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนและชุมชนส้มป่อย ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคอีสานจำนวน 11 มหาวิทยาลัย มีผู้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ 450 คน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงงานสู่การพัฒนา บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อพัฒนาและยกระดับชุมชนท้องถิ่น โดยผ่านกระบวนการวิศวกรสังคม 5 โครงงาน ดังนี้ 1. โครงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารเรือนไม้ไทยโบราณ ให้เป็นหอศิลป์ไอทีวิถีวัฒนธรรมส้มป่อย 2. โครงงานการศึกษาและนวัตกรรมการศึกษา โดยการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และจัดทำสื่อ BBL 3. โครงงานอาชีพชุมชนคน3วัย ทำกระเป๋า ตะกร้า จากซองกาแฟและวัสดุเหลือใช้ 4. โครงงานสัมพันธ์ชุมชน และวิถีวัฒนธรรม โดยการศึกษาประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ และวิถีการดำเนินชีวิตชุมชน กิจกรรมสานสัมพันธ์สู่ครอบครัวพ่อฮักแม่ฮัก 5. โครงงานเกษตรพอเพียงตามศาสตร์พระราชา เกษตรวิถีดั้งเดิมสู่เกษตรวิถีใหม่ การจัดค่ายราชภัฏอีสาน อาสาพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 21 ณ โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม สำเร็จเรียบร้อยด้วยดี โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย บวร วงเล็บรอ บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการต่างๆ และการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเครือข่ายทั้ง 11 แห่ง โดยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีปิดโครงการค่ายราชภัฏอีสานพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 21 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นับเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม ที่ได้ร่วมกันปลูกฝังให้นักเรียน ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และรู้จักคุณค่าแห่งการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาท ผลิดอกออกผลอย่างเป็นรูปธรรมอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยที่รากของต้นไม้ใหญ่แห่งความดี ฝังรากลงลึกจนมั่นคง และเป็นร่มเงาที่ได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ พร้อมปุ๋ยบำรุงดินให้เจริญเติบโต ภายใต้การบริหารงานของนางขวัญตาไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน คอยให้คำแนะนำและให้การส่งเสริมสนับสนุนงานของโรงเรียนด้วยดี ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย บวร วงเล็บรอ บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานราชการต่างๆที่เข้มแข็ง ส่งผลให้ลูกๆนักเรียนของเราเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อส่งต่อภาคการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เป็นพลังของชาติบ้านเมืองต่อไป